สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับมีแนวทางครับจาก ของ ลาวล่ะครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ กับ ประจำวันที่28นะครับ28สิงหาเนาะครับเนาะ28สิงหา66นะครับ ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเด้อเพื่อบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ เพิ่นบางที่เพิ่นก็อาจสิโค้งมาให้ ครับเป็นหวยรัฐบาลอันนี้เป็นของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อเน้นย้ำครับเน้นย้ำ ลาวพัฒนาครับ ครับอย่าเข้าใจผิดครับของเซียนนอนนาเด้อครับ เซียนนอนนาเนาะ นอนนาเพิ่นให้ ตัวดีมาครับเป็นเลขของลาวพัฒนาเด้อว่าซั่นครับของเพิ่นก็ดีมาตลอดนะครับเนาะเพิ่นเข้ามาตลอดเพิ่นก็ได้ปล่อยหลายชุดแล้วครับ ครับ งวดวันที่4สิงหาวันที่7สิงหาก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ7สิงหาก็เพิ่นก็ปล่อยหลายชุดแล้วครับของเซียนนอนนา ดีมาเรื่อยๆอยู่ครับเข้ามาตลอดนะครับเนาะของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับอันนี้เป็นของลาวพัฒนาเด้อครับ เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นให้มากับเลขของเพิ่นก็มีอยู่ 6คู่ มี8ครับมี8เนาะครับเนาะครับ มี8คู่เลขของเซียนนอนนานะครับเด้อครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแนะนำเพื่อจะบ่พลาดนะครับเนาะ เป็นงวด เป็นลาวพัฒนานะครับเด้อ พัฒนาครับเน้นย้ำเลยครับเน้นย้ำ เป็นของลาวพัฒนาครับ ของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะ เซียนนอนนาครับเป็นลาวพัฒนา ครับ วันที่28แล้วครับ28เนาะครับเนาะ28สิงหาคม66ครับ เป็นของลาวพัฒนาครับของ เซียนนอนนาครับ เพิ่นให้ เน้นรูดมาเลยครับเพิ่นเน้นรูดเนาะครับเนาะเน้นรูดครับเพิ่นเน้นรูด เน้นรูดเลยครับ เพิ่นให้เน้นรูดมาอยู่ที่ เน้นรูดอยู่ที่ 0ครับ0ตัวเดียวโคโลครับ0ตัวเดียวเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อเลขเป๋าเลขตองเพิ่นครับ เลขเป๋าเลขตองของพอเซียน นอนนาครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มีอยู่ทั้งหมด4คู่เนาะครับเนาะ8คู่ทั้งหมด8คู่ครับ8คู่โทษหลายๆ ครับ ก็มีอยู่69 69แล้วก็30 30ครับ แล้วก็89 89เนาะครับเนาะครับ89แล้วก็58นะครับ58 58 58 08 08นะครับเนาะ แล้วก็05ครับ ครับเพิ่นให้ มาในทางนี้เนาะครับเนาะ05สำหรับ เซียนนอนนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเด้อ หลุดเลยครับ หลุดศูนย์เลยครับเด้อครับ แล้วก็เลขเป๋าของเพิ่นเพิ่นให้มาจับคู่มาให้เนาะครับเนาะเลขเป๋าเลข นั่นเพิ่น ให้มากกับ99ครับ เดี๋ยวก็00 2ตัวครับ00เนาะ99อันนี้สำหรับ99ก็เป็นเลข ชุดของเพิ่นเนาะครับเนาะชุดเป่าของเพิ่น เลขชุดระวังเนาะครับเนาะครับ เด่นมาให้ก็มีอยู่2คู่ครับ03 03เนาะครับเนาะครับ ก็อย่าลืมเลขระวังของเพิ่น เซียนนอนนาครับ ครับ เพิ่นก็สิให้มาตลอดนะครับ ช่องเซียงยาเนาะครับเนาะ เซียงยาพาเลาะครับ ช่องยูทูบนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สิได้หาคลิปงามๆ มาให้เอฟซีเบิ่งครับ ครับ ครับ นี่ก็เป็นของเซียนนอนนานะครับเด้อ สูตรของเซียนนอนนาครับ เป็นของลาวพัฒนาแหละครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 28 สิงหาวันจันทร์เนาะครับ 66 แหละครับ เน้นรูด เพิ่นให้รูด 0 ครับ รูดเลยครับ 0 ครับ ครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มีอยู่หกคู่ เจ็ดคู่ แปดคู่ครับ สำหรับตัวรองของเพิ่นครับ ก็ 69 จับคู่มาให้ 69 กลมมาให้ 30 87 85 08 05 กลมครับ 05 ครับ ครับ สำหรับเลขของเน้นๆ รูดเพิ่นกะเลขเป๋าเลขหยังเพิ่นกะ 99 กับ 00 ล่ะครับ ครับ ก็มักกะจัดนะครับเด้อ พอได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำครับ เซียงยาพาเลาะก็นำมาเสนอให้เป็นเพียงแนวทางแหละครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับ สำหรับเลขรัฐบาลก็ติดตามไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ครับ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อ สำหรับผู้ติดตามครับ ขอบพระคุณหลายๆ เซียงยาครับ บ่มีหยังมาต้อนมาฝากพี่ฝากน้องแล้วครับ ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ